พี่น้องมาเบิ่งนี่ของแท้ ที่มันอมไข่ไว้คือจังเขาเบิ่งในข่าวอันนี้ของจริงครับผมนี่อันนี้แห้งคักครับ <laughs> เต็มปากมากก็
อมลูกไว้ก็มีเดี๋ยวหนูบ่รู้ว่ามันอยู่ในไสแป๊บนึง
มาดูปลาหมอคางดำ ไม่ของจริงครับผมนี่ อมไข่เต็มปากจังข่าวเพิ่นบอกอีหลีครับผม นี่แหละนี่เห็นบ่
ทุกเที่ยได้โอ้ยทุกเที่ยได้เต็มแล้ว
เนี่ยเห็นบ่ครับผมมีตัวน้อยตัวใหญ่คะเข้ากันไป
จะท้อง
สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมนักตกปลาพาแซบเดี๋ยววันนี้ผมจะพา มาเบิงอาณาจักรปลาหมอคางดำ หรือบ้านปลาหมอคางดำนะครับ คลองทั้งเส้นนี้เลยครับผมหลายอีหลีหลายคักครับผมพี่น้องสังเกตเห็นว่าคุณขึ้นเงียบยับเงียบยับอยู่คุณ มีแต่ปลาหมอคางดำครับผม หลายหลายเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันครับ คุณนะ เห็นบ่ครับผมขึ้นน้ำยุบยับยุบยับ ลอยน้ำข่างตะลิงเต็มอยู่ ทั้งคลองนี้เลยคืออาณาจักรของมันครับผม เวิงนี่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวผมที่ไม่ให้เบิ่งชัดๆครับผมเนี่ย หลายคักอีหลี เนี่ยครับผม เยอะจัดเยอะจัดตัวเล็กตัวเล็ก ผุนขึ้นน้ำเต็มอยู่ เดี๋ยวผมสีพาย่างเข้าไปข้างในครับผมว่าเป็นจังได แต่นักล่าก็หลายได้คลองนี่ นักล่าก็เยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
เปิดดูกันได้ไหมถุง
ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาเปิดเอา
นี่ละครับพี่น้องคางดำที่พวกเจ้าญาติมาต้องไปญาติมันดอก ของเสียบ <laughs> เบิ่งครับ นี่ของจริงเลยนี่ครับ คางดำของจริง ก็มีไส้น้อยไส้ใหญ่ครับผม
ฮัลโหล
ทอดกรอบๆกินกับส้มตำนี่โอ้ย
โอ้ยจะฝากบอกแกซื้อผัดกะเพราให้หน่อย
สุดยอด
หมูสับใส่กล่องมา แต่ว่าในหันมีทองมีอีก
ใส่เอามันบ่เข้าเลี้ยนกล้องโอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
เห็นไหม
นี่ครับพี่น้องเบิ่งตัวผู้มันอมไข่อีหลีครับผม
อมฮอดลูก
ที่มันอมไข่ไว้ครับผม
เดี๋ยวจะเบิ่งหนูจะเบิ่งมันหม่องไหนตัวใดมันมีอมลูกมันไว้อยู่หนู
มีลูกอีกตีนนะนี่
แม่น
นี่อมลูกน้ำ ใส่ครับ
มันอมลูกเดี๋ยวหนูพาให้บ่นี่
พูนครับพูน
เบิ่งไปเป็นมือเป็นมือมือมันคึกก็คึก
นักล่าปลาหมอคางดำ บ่แม่นมีแต่ปลาชะโดเด้ครับ คลองนี่ คนเฮาก็มาล่าคือกันครับ ยามวันหยุด <laughs> แต่ว่าเอามันบ่เบิดจักเทื่อ มันหลายแฮง นี่แหละครับ อาณาจักรของเขาเลยล่ะ ห้าวขึ้นมาครับผม นี่ สดๆ ใหม่ๆ จาก <laughs> อาณาจักรคางดำ ของแท้ ของแท้ มันต้องจังซี่พี่น้อง นี่ ตัวมันสีขาวจุนพูน แหละนี่ เห็นบ่
สุเทื่อได้ โอ้ย สุเทื่อได้เต็มแล้ว
เนี่ย เห็นบ่ครับผม มีตัวน้อยตัวใหญ่คละเคล้ากันไป
แต่ท้องไข่เต็มปากติ
ไข่เต็มปากก็มี <laughs> ของแท้เด้นี่ เอาไปเบิ่งข้างในกันครับผม เป็นจังใด ได้เยอะไหมครับ ได้นิดหน่อย ก็มีน้าๆ เพื่อนๆ เขามาหาคือกันครับผม เนี่ย คลองนี่ทั้งแถบเลยครับ แต่ผมว่าสงสัยผมสิเข้าไปข้างในสุดไม่ได้ โอ้ย บ่รู้ว่าไปสุดไส <coughs> นี่แหละครับ อาณาจักรปลาหมอคางดำ หลายคัก นักล่าก็หลาย นักล่านี่ก็หนึ่งแหละ นักล่าคือชะโด ชะโดหลายแฮงครับคลองนี่ แต่ว่าหากเอาหมอคางดำบ่อยู่ดอก ชะโดก็ได้ นักล่าอันดับสองก็คือคนเฮานี่แหละครับ ยามวันหยุดเขาเจ้าก็มาหากัน มาหว่านแหมาลงตาข่าย พู้น ยาวแฮงเส้น ผมเพิ่งสิเดินเข้ามาครั้งแรก บ่รู้มันไปสุดไส ผมอาจสิไปบ่สุดนะ แค่อยากให้เบิ่งแหล่งของหมอคางดำ คลองนี่หลายอีหลี โอ้ นู่นครับผม ไปจนสุดพุ้นละครับ พุ้น ผมไปบ่ฮอดดอก คือสิหลายโลอยู่ดอก ผมสิเมื่อยครับ ผมให้เบิ่งคร่าวๆ บรรยากาศดีครับวันนี้ ไม่มีแดด ครึ้มๆ ฝนจะตกนะครับ ไปดูนักล่า เพิ่นกำลังหว่านแห ปกติก็สิมีนักหน้าตีปลาชะโดออกมาตีครับแต่มื้อนี้บ่เห็น ชะโดหลายครับผมคลองนี่บอกเลย เป็นฝูงนะ แต่ก็มีนัก ตรงไหนมีหมอคางดำเยอะๆแสดงอาหารได้ดีชะโดก็เข้ามา ออกแม่แพร่พันธุ์คือกันกับมะหมอนี่แหละครับผม ตอนเช้าๆนี่ ขึ้นน้ำบุบบับบุบบับ แล้วก็สิมีนาหน้านักตีปลาชะโดกับแวะเวียนกันมาตลอด แต่มื้อนี้ยังบ่ทันเห็นนักล่าชะโดเลยมื้อนี้ เห็นแต่นักล่าปลาหมอคางดำมาบ้านแห่อยู่นี่ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็ไม่ชมแรงอาณาจักรของปลาหมอคางดำครับคุณนะ เห็นบ่ยุบยับยุบยับอยู่ครับดำปื้อปื้ออยู่พี่ หลายอีหลีครับผมนี่คือแรงอาศัยเขาเลยล่ะครับ พุ่นสูดคลองพุ่นล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ นักล่าชะโด มี นักล่าปลาชะโดมาโพน้ำครับผม ชะโดหลายก็จะมีนักล่า แวะเวียนเข้ามาครับ บรรยากาศ